สวัสดีค่ะ หวยลาวนะคะ แนวทางหวยลาวงวดวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรเลขเด่นนะคะ เลขเด่นบนล่างหรือเลขวิ่งนะคะ สูตรที่นำมาใช้นะคะ จะเป็นสูตรหลักพันนะคะ บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสามนะคะ แล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ ทั้งหมด เก้า งวดนะคะ เริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยามาคำนวณกันเลยนะคะ สำหรับตัวแรกนะ หลักพันนะคะ หลักพันก็คือเลขศูนย์นะ เลขศูนย์ตามวงกลมเลยนะคะ ตัวเลขนะ บวกด้วย แปด สาม ยี่สิบสี่ ใช้ตัวหลังก็คือเลขสี่นะคะ แล้วก็บวกด้วยสองคงที่ สี่บวกสองเท่ากับหกเลขหกนะคะ เลขหกที่คำนวณได้วันที่ ยี่สิบสี่ เลขหกมาเข้าอยู่ที่หลัก สิบนะคะ งวดต่อมางวดที่สองก็คือหลักพันนะคะ หลักพันเป็นห้า บวกด้วย สองคูณสามเป็นหกนะคะ บวกสองคงที่ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดนะคะ ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามที่คำนวณได้นะคะ มาเข้าอยู่ที่หลักวันที่ ยี่สิบแปด นะ หลักพันนะคะ หลักพันแล้วก็หลักหน่วยเลยนะคะ งวดต่อมาเลย งวดต่อมานะคะ วันที่ ยี่สิบแปด สาม ตัวแรกนะคะ หลักพัน บวกด้วย สาม สาม เก้า นะคะ บวกสองคงที่สามบวกเก้าเท่ากับสิบสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ วันที่หนึ่งตุลานะคะ เลขสี่ที่คำนวณได้นะคะ มาเข้าอยู่ที่หลัก หลักสิบนะคะ งวดต่อมา งวดต่อมาวันที่หนึ่งนะคะ คำนวณวันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่ง ตัวแรกนะคะ หลักพัน หลักพันก็คือเลขแปดบวกด้วยหน่วยคูณ สาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด และบวกด้วยสองคงที่ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้านะคะ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด ผลวันที่ห้าตุลานะคะ วันที่ห้าตุลาเลขเจ็ดนะคะ ที่คำนวณได้มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะคะ ต่อมาหลักพันก็คือสาม บวกด้วยสี่ สาม สิบสอง ได้สองและบวกด้วยสองคงที่ สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด วันที่แปดตุลานะคะ วันที่แปดเลขเจ็ดมาเข้าอยู่ที่หลักร้อยนะคะ คำนวณต่อเลยนะคะ วันที่แปดเดือนตุลา วันที่แปดเดือนตุลานะคะ ตัวแรกหลักพันก็คือเลขหนึ่ง บวกด้วย หก สาม สิบแปด ได้แปดนะคะ และบวกด้วยสองคงที่ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด ได้หนึ่ง วันที่สิบสอง สิบสองตุลานะคะ เลขหนึ่งมาเข้าอยู่ที่หลัก หลักพันนะคะ ต่อมา สิบสองตุลา ตัวแรกเลขหนึ่ง บวกด้วย สาม สาม เก้า และสองคงที่ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ บวกสองเป็นสิบสอง ใช้ตัวหลังก็คือเลขสอง วันที่สิบห้าเลขสองที่คำนวณได้นะคะ มาเข้าอยู่ที่หลักพันแล้วก็หลักร้อยนะคะ สองตำแหน่ง คำนวณต่อวันที่สิบห้า ตัวแรกเลขสองนะคะ บวกด้วย แปด สาม ยี่สิบสี่ และบวกด้วยสองคงที่ จะ เอ่อ สองบวกสี่นะคะ สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสองเป็นแปด เลขแปดนะคะ วันที่สิบเก้าเดือนตุลาเลขแปดมาเข้าอยู่ที่หลักร้อยนะคะ ต่อมาวันที่สิบเก้าตุลานะคะ วันที่สิบเก้าตัวแรกเลขสาม บวกด้วย เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด และสองคงที่ สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบนะคะ บวกสองเป็นสิบสอง ใช้ตัวหลังก็คือเลขสอง วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนตุลาเลขสองที่คำนวณได้นะคะ มาเข้าอยู่ที่หลัก หลักร้อยนะคะ คำนวณต่อนะคะ งวดปัจจุบันแล้วนะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ คำนวณวันตัวแรกก็คือเลขเจ็ดนะคะ บวกด้วย เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ได้หนึ่ง และตามด้วยสองคงที่ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะคะ แปดบวกสองเท่ากับสิบ ตัวหลังก็คือเลขศูนย์ สำหรับวันที่ยี่สิบสองนะคะ วันที่ยี่สิบสองพรุ่งนี้นะคะ ตัวเลขตัวเดียวนะคะ เลขวิ่งหรือเลขเด่นของเราจะเป็นเลขศูนย์นะคะ ไม่ปักหลักนะ สามารถเข้าได้ทุกตำแหน่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณมีผิดมีถูกต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความสนุกนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ